สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีเหล็ก SKD 11 นะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆสั่งจากบริษัทนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ นะครับ สั่งมาอยู่ทั้งหมด30 ชิ้นนะครับ30 ชิ้น30 แท่งเนี่ยครับ ก็ นำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆที่เป็นช่างหรืออยากเอาไปลอง ขึ้นรูปเองนะครับ นี่เลยนะครับ SKD 11 ขนาด 13 มิลคูณ 30 มิลคูณ 250 มิล คือเหล็กทางบริษัทเขาจะคิดเป็นมิลนะครับ เขาจะอ่านหน่วยเป็นมิล สำหรับนายเดชาก็คือตัวผมเองนะครับแล้วก็จำนวน 30 ชิ้นนะครับ ก็แบ่งขายในราคาเดิมให้กับเพื่อนๆนะครับ ชิ้นละ700 บาทครับ700 บาท 1 ชิ้น นี่ขนาด30 มิลแต่ว่าขนาดจริงอยู่ที่33 มิลนะครับเนี่ย33 มิล ความยาวผมสั่งไป250 มิลเดี๋ยวดูว่ายาวเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่251นะครับ ส่วนความหนามันจะมาตรฐานอยู่ที่13อยู่แล้วนะครับทุกบริษัทจะอยู่ที่13 มิลนะครับไม่มีเหล็กแผ่น ตัวไหนของ SKD11 ที่ต่ำกว่านี้นะครับ ต่ำกว่านี้จะเป็นเหล็กตัวอื่นนะครับเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่13 มิล ถ้าต่ำกว่านี้ได้ต้องสั่งเป็น 2-3 ตันนะครับ เขาถึงจะสั่งจากต่างประเทศมาให้เราเฉพาะเราเจ้าเดียว เพราะว่าความหนาประมาณนี้ ประเทศไทยเขาจะใช้ประมาณนี้กันนะครับ13 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่14 15นะครับ15 มิลนี่ เราพูดง่ายๆก็คือเหล็กเราได้เพิ่มมาอีก ได้เนื้อเหล็กเพิ่มขึ้นมา น้ำหนักครับน้ำหนักอยู่ที่9 ขีดครับ9 ขีด ถามว่า9 ขีดทำอะไรได้บ้าง9 ขีด ทำมีดด้ามกัน SKD11 ทำมีดด้ามกันใบใหญ่ๆเนี่ยครับ ใบใหญ่ๆเนี่ยได้1ใบนะครับเป็นสเปคมีดแข่งขันสเปคมีดใหญ่เลย เนี่ยความยาว 11 นิ้ว ความกว้าง 3 นิ้ว เอวมีดอยู่ที่ 2.3 นิ้วเนี่ยสเปคแข่งขัน สันจะอยู่ประมาณอยู่ที่เรานะ สันอยู่ที่เราถ้าทำความกว้างให้มันลดความกว้างให้มันแคบลงมาเนี่ยความยาวสั้นลงมาเนี่ยสันท่านจะเอา 7-8 มิลก็ได้สบายนะครับ แต่ผมทำสเปคเนี้ยสันผมจะอยู่ประมาณ 7 มิลอย่างเล่มนี้อยู่ที่ 7 มิล ก็เหลือๆนะหนักเนี่ยแอบหนักนะจับไปจับมาหนัก นี่เหลืออยู่เล่มเดียวเอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับ เอาไว้เป็นตัวอย่างในการตีครั้งต่อไปปกติขาย 1,500 นะเนี่ยเล่มเนี้ย ตียืดให้ 1,500 ตียืดตีมือนะครับ2ขั้นตอน 1,500 บาทเนี่ยจากเหล็กตัวเนี้ยตียืดตีมือขึ้นไป เนี่ย ชิ้นละ700 บาทถ้าเป็นด้ามประกบนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่ครับถ้าเป็นด้ามประกบ จะได้มีดใหญ่เหมือนกัน ความยาวอยู่ประมาณ 10.8 นิ้ว ความกว้าง 2.8 นิ้ว สันอยู่ประมาณ 7 มิล ด้ามประกบ นี่ก็เคยขายอยู่ 1,500 นะครับ ขายราคาเท่ากันนะครับ ขายราคาเท่ากันเล่มละ 1,500 ไปทำต่อเองนะครับ อันนี้ก็หยุดไว้เป็นตัวอย่างนะหยุดไว้เป็นตัวอย่าง ใครสนใจเดี๋ยวต้องรอเที่ยวหน้านะครับ รอเที่ยวเนี้ยเที่ยวนี้แหละผมจะเอาไปตีขึ้นรูป ใครสนใจก็ ทักทายมาได้ ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่แนะนำให้ค่อยๆจับนะครับ เพราะว่าตรงขอบตรงนี้ครับ ขอบเขาเนี่ย โคตรคมนะครับคมสุดๆเลยนะครับคมมาก ระมัดระวังกันด้วยนะครับเวลาจับ เหล็กตัวนี้นะครับเนี่ยเขาตัดมาคมมากผมต้องใส่ถุงมือทุกครั้งนะครับ เผลอไม่ได้ เหล็ก SKD 11 ท่อนละ700 บาทเพื่อนท่านใดสนใจทักทายมาครับสวัสดีครับ